มาประชันกันเลยนะครับ สีเขียวมรกตกับสีใบตองกล้วยอ่อนนะครับ สวัสดีครับช่องภูผาเหมยนะครับ แหล่งความรู้นะครับ ช่องที่มีคุณภาพด้านความรู้นะครับ นำเสนอท่านผู้ชมนะครับ เอามาประชันกันให้ดูชัดๆนะครับ ไว้ในที่ร่มแดดรำไรนะครับ ให้เห็นเลยนะครับ สีใบตองกล้วยนะครับ ที่นั่นนี่ครับ นี่ก็คือ สีเขียวมรกตนะครับ เราใช้แดดประมาณ 60% นะครับ ให้แดดถูกนะครับ ประมาณ 60% ก็พอนะครับท่านผู้ชมครับ ประโยชน์ของเขานะครับ ก็ใช้กับพืชผักที่มีใบสีเขียวนะครับ ตามสีของเขาเลยนะครับ เราไว้ในที่ร่มประมาณนะครับ 15 วันถึง 20 วันเราก็เอาเข้าที่ร่มแล้วนะครับ นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวมรกตอายุประมาณ 1 เดือนนะครับ ประมาณ 20 วันนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวใบตองกล้วยอ่อนนะครับท่านผู้ชมครับ วิธีเก็บรักษานี่แหละนะครับ เรานำเสนอไปแล้วแต่วันนี้เรานำเสนอ ในลักษณะ2ชนิดนะครับ เราเอามาเก็บไว้ในที่เดียวกันให้เห็นโดยชัดเจนว่าคนละสีเลยนะครับ เพราะว่าสูตรของเรานะครับ คัดกรองมาก็ได้แบบนี้นะครับ แต่เรานำไปใช้เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวมรกตเราใช้แล้วนะครับ ก็ได้ผลดีนะครับ ใกล้เคียงกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงนะครับ คุณภาพของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียว นะครับ ใช้ได้ดี แต่ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวใบตองกล้วยยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ดูนะครับ พูดตามตรงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวเราทำมาหลาย คลิปแล้วก็หลายรุ่นแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับนำเสนอคลิปสั้นๆ เพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยกันชื่นชมนะครับ ใครได้ทำสูตรนี้ไปแล้วนะครับ แต่ว่านะครับบางขวดมันจะตกตะกอนมั่งนะครับ มีบ้างนะครับที่ตกตะกอนนะครับ ก็อย่าตกใจนะครับ เขาก็เป็นธรรมชาติของเขานะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับมีคลิปสั้นๆที่นำเสนอท่าน ก็ขอลาท่านผู้ชมนะครับ โอกาสหน้านะครับ มีคลิปดีๆจะมานำเสนอท่านผู้ชมให้ชมอีกนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ สาระน่ารู้ล้วนๆนะครับ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ